กราบสวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผม สอแสบงแห่งคนรักเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทเหรียญนี้นะครับท่านเพิ่งได้มาวันนี้นะครับ ยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดเลยเลยนะครับท่านดูดีครับเห็นรอยดำปีชัดเจนนะครับแต่ไม่เป็นไรครับเหรียญแบบนี้ล้างออกนะครับท่าน เรามาดูลั่นเรามาดูครับว่าเป็นปีพศอะไรจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่และที่สำคัญครับติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากหรือไม่นะครับท่าน มาดูด้านหลังครับนี่นี่ครับประเทศไทยครับอักษรบิวทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตาพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกครับท่านสำหรับปีสองห้าสี่หกนี้ไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับท่านผมเคยรีวิวบอกพี่ๆเพื่อนน้องๆท่านไปแล้วครับแต่มีใครเชื่อหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้ครับท่าน ส่วนตรงกลางคือพระปรางวัดอรุณราชวรารามแต่ลงมานิดคือแม่น้ำเจ้าพระยาและล่างสุดคือสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกนี้นะครับท่าน จำนวนการผลิตอยู่ที่ สี่สิบเก้าล้านสองแสนเก้าหมื่นสองพัน เหรียญนะครับท่าน สี่สิบเก้าล้านสองแสนเก้าหมื่นสองพัน เหรียญนะครับท่าน ในระดับ ยู เอ็น ซี นั้นเขาให้อยู่ที่เหรียญละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับท่านส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละ สามสิบถึงสี่สิบบาทเลยนะครับ